เรื่องมันมีอยู่ว่า Honku Channel นะครับก็คือน้องของผมนั่นเองเขาได้จัด tier list rank Diamond นะครับก็คือผู้เล่น rank Diamond เขาอยู่ประมาณ Commander กับ Diamond นะฮะเรามาดูกันว่าจะมีตัวอะไรบ้าง
นี้จะจัด tier rank ของ rank Diamond เพราะว่าได้มีการ re-rank กันลงมานะครับก็ในเลนของ Dark Slayer offlane ตัวไหนที่น่าจับตามองมากที่สุด SS ตัวแรกนะครับผมขอเริ่มด้วยที่ตัวมาจานนะครับคุณผู้ชม ตัวที่ 2 ที่ควรหยิบเอามาเล่นก็เป็นตัวของบาลอนในนี้ไม่มีนะครับผมนี่ครับแต่ผมขึ้นรูปไปให้ Allain นะครับผมเห็นกันหยิบกันมาเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่รู้ว่าทำไม
เฮ้ย Allain อยู่ rank SS ว่ะเพื่อนๆ และมี skin ใหม่ Auto Archon เดี๋ยวเราต้องมาเล่นเลยนะครับผมมันรับได้นะวันนี้นะฮะ แล้วดูไปดูมานะครับ ดูมันเอาซูเปอร์แมนผมจาก rank C เปลี่ยนไปเป็น rank F ซูเปอร์แมนผม rank F ขอทีว่ะ อันนี้ส่วนตัว <laughs> CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ มา เรามาเริ่มรีวิวกันนะครับ วันนี้เราจะมีรีวิว Diamond แต่ว่าผมข้าม Commander ไปเลยนะเพื่อนๆผมคิดว่ามัน rank คล้ายๆคลึงกันเดินเกมไม่ต่างกันมากวิธีการเดินเกมไม่ต่างกันมาก แล้วก็จะข้ามไปที่ Conqueror เลยนะฮะ ตามที่เคยเล่น rank Diamond แต่ผมไม่ได้เล่นบ่อยนะ เขาจะไม่เล่นตัวพวกฟอเรนติโนไม่ค่อยเล่นยีน่าถ้าเล่นก็อาจจะมีแบบไม่ช่ำเหมือน rank Con ขึ้นไปนะครับแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะประมาณนั้น ส่วนมากก็จะเห็นเป็นมอตอส มาหลอก แอติกนี่เพิ่งเคยเห็นเลยนะฮะ เพราะผมไม่ค่อยได้ลงมาเล่น แต่ส่วนมากน่าจะเป็นมอตอส แล้ว Allain มันเป็นตัวที่เล่นง่าย ตียืนตีทั้งวันนะครับ ตัวแทงค์ว่าสู้ไม่ได้อยู่แล้วตัว fighter อย่างแอชริดที่เห็นผมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ และเขาก็เป็น rank SS อย่างที่ฮอนคู Channel เขาบอกนะครับผมไม่น่าเชื่อจริงๆครับ ใครจะเล่น rank นี้ไม่ต้องลำให้แบบปวดนิ้วนะครับ ไม่ต้องมี skill play สูงมาก กดตีธรรมดานะครับ แล้วก็สไลด์แค่นั้นเลย <laughs> อันนี้คือถูก ไม่ได้บอกว่าผิดเลยนะครับ อันนี้คือถูก แต่ถ้า rank สูงขึ้นไป อาจจะไม่ใช่ตัวนี้แหละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ช้านะครับ แล้วก็เพิ่งสูงขึ้นไปมันจะเริ่มมีการโดนต้อมเลนแล้ว เริ่มมีการโดนปั๊ม อย่างเช่น ป่ามาลุม โรมมิ่งมาทำเลน off ถ้า rank ประมาณนี้เขาจะปล่อยเลยครับ offlane จะอยู่ที่ offlane อย่างเดียว ป่าก็ มีมาบ้างๆมีมาบ้างๆนะครับ ไม่ได้มาแบบถล่มทลายเหมือนที่ผมลงคลิปดูทุกวัน กูตายแกใน stream ก็มาก็เดี๋ยวตายแก โรมี่ก็มาเมดก็มาก็ตาย หาจังหวะหลบสกง skill stun อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ใช้ ulti ครับขี้เกียจนี่ตีมานี่ไม่ต้องใช้ ulti นี่ SS ใส่กันเลยดีกว่า ไอ้นี่ไม่ต้องฟาร์มคีครับฟาร์มคน ครับได้200โกเท่าไหร่วะถ้าค่าเยอะมันจะได้ลดลงปะ น่าจะใช่นะ175ครับ แล้วก็ในการกันป้อมเขาจะไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องการกันป้อมแบบรวดเร็วเท่าไหร่นะฮะ ก็ตีป้อมไปเลย นี้มีป่ามาแก๊งแต่ว่าผมส่วนได้ตัวหนึ่ง อาจจะแค่ตัวหนึ่งเพราะว่า ผมปล่อยซื้อไม่ได้ตัวนี้มันยังแรงเกินเนี่ย เพื่อนๆจับตามองผมไว้เลย 3-1 เทพอเลน SS วันเดือน มาดิ เฮ้ยมัน flicker ว่ะ <laughs> ไม่ละไม่เล่นเลนล่างแล้วปล่อยแวน แล้วแรงในบอลแวนน่ากลัวนะครับผมพูดตรงๆมันก็คือกดตีธรรมดากดตีธรรมดาเมื่อกี้มี flicker น่าจะกดกันไม่ยากแล้วผมก็ตายนะครับเป็นเรื่องง่ายๆเลย แวนน่ากลัวแรงนี้ อย่างหนึ่งคือ อาจจะในเรื่องของ การแวนไม่ได้กดดันแวนโดนแวนกดดันอะไรอย่างเงี้ย ตัวเคาน์เตอร์แวนไม่ค่อย draft กันมาอันนี้ต้องพูดตามตรงว่าไม่ค่อย draft กันมานะครับก็เลยโดนสวยป้อมไปป้อมเขาก็สะอาดนะครับฝั่งล่าง อันนี้รีวิว ในช่วงต้นซีซั่นแบบนี้รีวิวครับก็เจออะไรกันมาบ้างในทุกวันนี้แรงไดมอนด์ เอาละ คุณดูอีกทีจับตามองเลือดประมาณนี้เมื่อกี้ flicker นะ ขาตัวท้ายด้วยแล้วเรากลับมาสับแบบเป็นไงไฮไลท์ โอ้ยบอกเลยไม่มีการเดินเกมครับ คีก็ฟาร์มมากๆแต่ส่วนใหญ่ค่าฮีโร่ครับ ค่าฮีโร่อย่างเดียว อยู่ด้วยกันก่อนแล้วนี่เงิน skin จีนแม่เต็มเซิร์ฟ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้น่าจะเต็มเซิร์ฟ ไม่มีการเดินเกมใส่อย่างเดียวโนนัวโนนัวตันไอตอนนี้ก่อนนี่ต้องรอไอตอนนี้ก่อนอันตรายฮะ จะอยู่กับที่เลนกลางเหมือนเดิมโอ้อ้าว โอ้ยโดนเบรกแป๊บนึงผมจะเข้าตัวที่มันเบรกผมนายเบรกผมนี่ขนาดนาตายุ นายยุไปเลยกระโดดสับสอง นี่หรือว่าเกียร์ออโต้ พังกระตออโต้อาคอนเนี่ยก็ต้องเป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้ว เฮ้ยจะไม่ใช่เชื่อเดินไปสับเอาวงเอา ชี้หายเนี่ยเคียวแตกที่ไม่ได้เชื่อตัน ตัน ตะ บ้าบอคอแตก สูตรเดิมครับผมก็ตายก่อนจบบ้านนะครับ แรงนี้ แทบจะไม่ต้องเดินเกมเลยใส่ฮีโร่อย่างเดียวครับใส่ฮีโร่ฟาร์มฮีโร่อย่างเดียวนะเพราะตัวสู้อะไรไม่ได้เลยนะครับเอาตัวที่ ตาม rank ที่เขา draft กันมาคนถึงเล่นกันเยอะนะครับตามที่บอกเลย SS แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราไปลองเล่น rank Con ขึ้นไปบ้างนะครับ อ๋อผมก็ว่า ถ้าไม่ได้ login ครบหมดแต่ว่ายังได้ก็คือ login มาที่ วันนี้ รับได้เลยนะจ๊ะเห็น2อันไหมที่เป็นลูกกุญแจผมได้แค่2อันด้านล่างนะครับ ผมก็นึกว่าต้องเก็บ4แล้วได้ไม่ต้องนะครับสามารถเข้ามารับ skin ได้เลยนะเพื่อนๆโอเคประมาณนี้อันนี้ไม่รู้นะสุ่ม 90% 30 ไปกันต่อครับ เวียนกรรม มาตัวนี้ผมก็อยู่ที่13ดาวนะครับผมเป็น rank Con ที่ก็ถือว่าต้นตอนนี้ก็ถือว่าต้นๆอยู่นะครับผมคิดว่า rank เนี่ยเริ่มจะสมดุลแล้วอย่างที่ผมบอกใน stream เลยว่าเพื่อนๆอาจจะต้องรออีกสักอาทิตย์หนึ่ง น่าจะสมดุลเพราะตอนนี้10ดาวเริ่มได้แล้ว rank Diamond ก็เริ่มดูแบบว่าเหมือนผู้เล่นโหดๆน่าจะขึ้นกันไปหมดแล้วนะครับอาจจะมีลงเหลือบ้างนะ บางคนอาจจะแบบ ลงมา smurf เล่นหรือมาเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้
ฉันเติบโตขึ้นมา
แต่น่าจะเกือบๆขึ้นกันไปหมดละ
คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
สำหรับตัวของยีน่า Allain สู้ยากนะครับในช่วงต้นเกมสู้ยาก ต้องมีของ โซโล่โดนตบได้เลยนะโดน solo queue ได้เลยครับในช่วงต้นเกมแบบนี้ยีน่ารำประกบดาบปุ๊บปุ๊บตาย อันนี้เรื่องจริงถ้าเขา เล่นเข้าเข้าออกเข้าเข้าออกก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวเรามา
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
แก้กันด้วย Night Play แล้วกันเกมนี้
รอยยิ้มของเธอ
ขอการสักนิดนึงเพราะเราโดน combo ชุดเดียวถ้าใครเจอยีน่าโหดๆนะครับ ตาย อัลเลนต้นเกมตายครับ ไปไม่ถึง late game อุ้ยเกมนี้ เปล่าเราเป็นทรงว่ะ <laughs> มันจะเจอผู้เล่นจะโหดไปเลยบางเกมเราจะเจอผู้เล่นเพื่อนๆที่โหดไปเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นดวงของเรา แล้วถ้าพูดกันถึงตามตรงถ้ามารีวิว skin อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเดิม ผมไม่ได้เป็น main Allain นะก็รู้สึกว่าเหมือนเดิม แค่ มีสี ที่แตกต่างออกไปออกจากชุดก็โอเคก็ยังดีกว่า default นะครับ
ความตายเป็นยังไง
สำหรับคนที่ไม่เติมเกมนะผมเข้าใจอยู่ว่าแต่ก่อนผมก็ไม่เติมเกม MOBA เหมือนกัน รับ skin ฟรีก็ไม่ได้แย่ครับ ถือไม่ได้แย่เลยเพราะแต่ก่อนผมก็ไม่เติมเกมเหมือนกัน เกม MOBA นะแต่เกมอื่นเติมนะฮะเกม MOBA นี่เอาเล่นฝีมือเฉยๆอย่างเช่น Dota
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อตัวตนคนหนึ่ง
HoN อะไรอย่างนี้
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
HoN มันก็จะมีแบบเก็บ skin heroic น้อยๆฟรีๆเหมือนกันนะครับแต่ Dota นี่ นั่นแหละไม่มี skin ให้ซื้อเลยนะครับ มีว่า Dota 1น่าจะไม่มีนะ มาช่วงฮอนเลยนะฮะแล้วก็ในช่วงทำ YouTube
เป็นเพียงความฝัน
<laughs> เริ่มเลยแม่งโอ้โหเติมยับจาก20 บาท20คูปองลิโป้เติม20 บาท ยาวมาถึงทุกวันนี้นะครับ คือสดาจุกตาตุกชิกนี่ก็ไม่ไหววะเดี๋ยวต้องโดดออกครับ ไม่แตกด้วยต้องเสียฟิก โอเคฟิกเลย <laughs> เกือบไป ลองวัดดูครับ นี่ขึ้นไนท์เพลย์แล้วก็ตามต่อด้วยคลีนะครับเดี๋ยวตรงนี้ให้เขาเคลียร์เลนก่อน นี่เราโดนตายครับ
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เลือดประมาณนี้ตายครับ โดนเต็มข้อนะแบบล่อเต็มแข้ง แต่ก็ลองสวนดูลองสวยๆดูตันเก็บสแต็กมาก่อน ถ้าได้เปิดนี้ก็โอเคครับ ดูเพื่อนเราไปเก็บงานกันนะ คีราเป็นงานจัดเลยฮะ แล้วก็ต้องบอกตามตรงว่า3ซีซั่น3ซีซั่นมั้งที่ผมไม่ได้จับ Allain เลยไม่ได้ลงคลิป Allain เลยนะครับตัวเล่นยากจริงๆถ้าไม่ใช่
ขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์ ไม่ใช่อาวุธสังหาร
main แบบเมส้มมีจังหวะรู้จังหวะรู้ damage นะครับผมไม่แตะเลยสำหรับคนที่ไม่ใช่ main Allain ลงแรงยากมากยากมากยากมาก เพิ่งมาเล่นหลังๆตอนที่จะเอาล็อกออกไปนั่นเองเอา skill 2ล็อกของ Allain ออกไปอ่ะผมเพิ่งมีเพื่อนขอแบบให้เล่น Allain ช่วงนั้น เพิ่งมาฝึกเล่นช่วงนั้นแล้วก็โดน nerf เลยเรื่อง skill 2คราวนี้ก็เล่นยากเข้าไปใหญ่ครับผมชอบตอนล็อกมากกว่านะ สำหรับคนที่ไม่ใช่ main นะผมชอบล็อกมากกว่า ล็อกขาฟลอเรนติโน่อ่ะ เคยในช่วงนั้นก็น่าจะทานกันอยู่ฟลอเรนโอ้ยอ่ะกูเก็บดอกไม่ได้แล้ว ตาย <laughs> อาจจะมีบางจังหวะที่แบบฟลอเรนติโน่สู้ไม่ได้เนี่ย มาได้คีละ ทีนี้เอาเป็นเดินเกมเล็กๆน้อยๆนะครับแรงคอน
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับ
เพื่อนเราไม่โหดเว้ย ดูดิ เล่นกับกบอ่ะสบายเลย กบวิ่งหนีอะปกติกบวิ่งใส่นะอันนี้กบวิ่งหนี กบต้องวิ่งรวบนะอันนี้กบวิ่งหนีเลย ที่อันนี้เกมนี้กีฬาเราก็ถามว่าทำอะไรช่วงนี้ก็ฟาร์มนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
ก็ได้มา4 kill ก็ถือว่าโอเคละนะตอนนี้ เราทำป้อมครับ offlane ทำป้อมครับ ทำเลนให้เพื่อนแล้วก็รอ gank ไม่มีอะไรมาก แต่ก็ถือว่า มัน ก็พูดตามตรงนะครับคีร่าเราโหดด้วยแหละ ทีมเขาก็แบบเดินเกมช้าลงมาเลย นี่ไอ้นี่จะเอาอย่างเดียวเลย
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
เดี๋ยว เปิดโอ้
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เดี๋ยวรออัพ เราจะล้วงตัว carry ในบางจังหวะอ่ะนี่ไม่ต้องรีบเข้าแบบนี้ก็ได้ดูนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เพื่อนเลยไปเพื่อนเลยหลังอ่ะเพื่อนโผล่ขวาเราโผล่ซ้าย หาตัวนี่เลย หลายทีละ นี่ชอบเมมคนอื่นชอบเมมคนอื่นชอบ skill ใส่หลังคนอื่นนี่เป็นยังไงรับรู้ความรู้สึกของการโดนล้วง เอาพูดตามทุยพูดตามตรงครับ damage มันก็แรงได้ถึง late game มันก็แรงนะครับ ออกของดาบถึก ได้ถูกจังหวะมันก็โอเค ยืนสับดูดเลือดดูดเลือดนะครับ แต่เรื่องในช่วงต้นเกมถ้าแรงสูงขึ้นมาหน่อย จะโดนปั๊ม ปั๊มก็คือ รุมกระทืบ offlane ป่า offlane ป่า mage อะไรนู่นนี่นั่นนะครับมากันเต็ม แต่ rank Diamond เล่นได้เลย SS ไม่เถียงเลยเล่นได้เลยผมไม่เถียงเลย ไปเล่นมาแล้วไม่เถียงเลยฮะ สไลด์ออกมาก่อนกูสวนนะดิสวนไอ้ยังไง SS ป่ะ SS ป่ะ rank Con ก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย เริ่มไปชี้เริ่มชี้ม่วง นั่นแหละ เหมือนเดิมนะครับคล้ายๆเดิม skill สไลด์มาหลบ skill หนึ่งแล้วก็สวน หน้าตายแต่สวนก่อน เอ๊ตายเลยฮะ โอ้ยไม่เล่นแล้วเนี่ยไม่รีวิวแล้วกันนิดๆหน่อยๆนะเพื่อนๆถ้ามันจบเร็วไวไปแบบนี้มีเกมหน้าครับแน่นอน อะไรยังไม่ทำก่อนอันตีเลย ดูกีฬามาเล่นคนเดียวเลย เหมือนเดิมครับ ก็จบโดยที่ไม่ผมเพื่อนก็น่าจะสบายครับ offlane ไม่ต้องก็ได้ <laughs> มีเกมถ้ามันจบไวแบบนี้มีเกมนะครับ ในช่วงนี้ถามว่าลำบากไหมลำบากไหม ไม่ยากขนาดนั้นไม่ยากขนาดในช่วง10กว่าดาวตอนนี้นะที่เล่นเลน เพื่อนๆผมประสบปัญหาว่าตอนนี้ คือผมอยู่เลนถูกแล้วนะแต่เหมือนเขาสลับเลนนะครับน่าจะมาแบบเฮ้ย กดอเลนมาหน่อยดีวะอะไรอย่างนี้โดนก็ให้ฮะ ถ้ามาเช็คพุ่มผมจะพุ่งใส่ตัวหลัง หน้าตามสูตรเฮ้ย โอ้ย stack เดียวเองจะกด ulti เอ้ยไม่ใช่กด skill หนึ่งแล้ว มาเลย ไอ้ลงไอ้หลามอะเขาย้ายแล้วนะครับรู้สึกว่าน่าจะเดินมาผิดเลนกัน เอาออกไปรองเท้ากันซีซีด้วย ก็เอาไมล่า เจ้าจุดจะเอาจะกดไปก็จะกระดาษมันก็ โอ้ย เฮ้ยเอาโอ้โหกด flicker ด้วยสวนมาดิ stack แล้วเว้ยมี stack แล้วน้องไอ้หลามไอ้หลามไอ้หลามกูลงมาฝั่งนี้เอาดิสวนเฮ้ย SS ว่ะ SS ว่ะน้อง SS ว่ะน้อง น้องชาย SS SS S S โอ้ผมให้ triple S เลยฮะไม่ต้อง double นะผมได้ triple เลย จังหวะนี้ มาว่ะไอ้หลาม เจอกันต่อเราย้ายไปเลนที่บนเราก็ต้องเจอกันเพราะว่า offlane มันอยู่ที่ offlane ฟรีกับฟรีก็ตามอีกครับ เฮ้ยอติ เอาสุดโนซอกตุ้มโกโก้ขันฮึ มาว่ะ โอ้โหมันหลบ <laughs> <laughs> มันหลบ หน่มนะหน่มนะ หน่มนะได้แม่เลยแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยใช้ ulti ตอนที่เลือดใกล้หมดเพื่อนหลบป้อมหนึ่งที่ลงมาทราบแบบอย่างนั้น ไม่คือตอนนี้ไม่มีใครขึ้นป้อมให้เลยครับต้อง พูดง่ายๆเลยว่าต้องมีคนเสียสละก็อาจจะเป็นผมเหมือนเดิม มันเดินไปเดินมาเดินป้อมไอ้ไหนก็สู้ไอ้ไหนก็ skill 2คิวเดอร์สู้ไม่ขึ้นสักทีนะฮะมากูเปิดให้จบ จบจบเลย จบจบเลย ฝากด้วย จบจบนั่นแหละเนี่ยล็อกแบบนี้ทีแรกจบแล้วเพื่อน เดินประมาณ จน14นาทีอ่ะเพื่อนๆจากตอนแรก เริ่มมามันก็อยู่หน้าป้อมอยู่หน้าป้อมไม่ขึ้นนาทีนะฮะต้อง พลีชีพนะครับแล้วเกมนี้ก็3เกมติด ไม่ได้ยืนในไฟ ไม่ได้ยืนหน้าป้อมแบบหล่อๆเท่ๆแล้วเขาก็เล่นกันนะครับ เช่นเดิมฮะ ทีนี้ก็ที่5ไป ไม่ทำอะไรเลยยืนหน้าป้อมไม่ขึ้นนาทีผมก็รอแบบเมื่อไหร่จะเปิดวะเมื่อไหร่จะแบบฟิก ulti เลยเมื่อไหร่จะเปิดวะ นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Allain ที่3ซีซั่นผมไม่ได้หยิบมาเลยตัวมาเล่นค่อนข้างยากที่ rank ดาวสูงๆนะครับถ้า rank ไม่สูงมากก็เล่นได้แหละแต่มันไม่ถึงใจผมตอนนี้นะครับใครฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีจ้า